สวัสดีครับ ผมก็ แนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับ ผม เป็น ผู้จัดทำระบบ MikroTik Management System นะครับ ซึ่งถ้า ถามว่า Management System เนี่ยคืออะไร ก็คือระบบจัดการนะครับ ระบบจัดการของ MikroTik โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งผมมาลงในส่วนของ MikroTik อย่างเดียว ส่วนผู้ที่ติดตามจะติดตามข่าวนะครับ ก็ ไปติดตามที่นี่นะครับ Facebook แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ hotspot.th นะครับผม ก็เป็นแฟนเพจของพวกเรานะครับ ก็ไว้แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ว่ามีอะไรก็มาแชร์กันนะครับ ก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้อะไร ก็ในหลักๆของระบบที่ผมทำนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของการจัดการผู้ใช้กับระบบหลังร้านนะครับ ก็ ต่างถามว่าต่าง กับเขาอย่างไร ถ้าถามว่าต่างกับเขาอย่างไรก็ ระบบจัดการเนี่ยมันมีหลายแบบ อย่างของผมเนี่ยเป็นการจัดการที่เป็นการซิงค์ข้อมูล ระหว่าง MikroTik กับเซิร์ฟเวอร์ ฝั่งระบบนะครับผม ก็อย่างเช่นเรา อย่างไงอย่างยกตัวอย่างแล้วกันครับ อย่าง เช่นRadiant เนี่ยมันก็มีข้อเสียแล้วก็ข้อเด่นของมันด้วย ระบบที่ผมทำก็ถามว่าเป็น Radiant ไหมไม่ใช่ Radiant กลางครับ เป็น Radiant ที่ MikroTik นั้นมีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมมาต่อยอดหรือประยุกต์ใช้ให้มันมีประโยชน์สูงสุด ก็อย่าปล่อยทิ้งร้างครับ ไหนๆก็มีแล้วดีที่สุด แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ การต่อ Radiant ตรงๆเนี่ยหรือว่าที่เรียกว่า Data Center หรือ Radiant กลางนะครับ มันก็มีข้อเสียอยู่ว่าถ้าเกิด เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมัน down ลงไปหรือว่า ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยหายวูบไปหรือว่าลิ้วลอยไปกับอากาศเนี่ยผม มันก็ทำให้มีส่งผลกระทบกับระบบโดยตรงเลยเน้นๆเลยโดยตรงเลยครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็มองเป็นปัญหาของ Radiant นะครับ Radiant กลางหรือ Data Center นะครับ ก็เลย มาทำในส่วนของตรงนี้ ซึ่งระบบผมนั้นเวลาสร้าง User หรือ Gen User มาเนี่ย มันจะ sync ข้อมูลไปที่ Radiant ของคุณด้วย แล้วมันจะส่งข้อมูลไปที่ MikroTik ของท่านนะครับ ถ้าเกิด ระบบผมล่มหรือ down ไปเนี่ย ก็ยังใช้งานของ User ได้เหมือนเดิม ครับ ถึงแม้จะ สมมุติว่าใช้ระบบผมไปแล้วเนี่ย หรือว่าผมไม่อยากใช้แล้วผมยกเลิกละโอเค ก็ไม่ว่ากันก็ ส่วนไม่ว่ากันก็คือระบบในส่วนของผู้ใช้ทั้งหมดที่พี่เคยสร้างไว้หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันจะอยู่ครบ ทุกอย่าง ครับ ก็เดี๋ยวมาดูวันนี้ผมจะ ให้ดูในส่วนของหน้าล็อกอิน ของผู้ใช้นะครับ เวลาล็อกอินใช้งาน แล้วก็หน้าหลังร้านนะครับ ก็นี่เพจหลักก็เข้ามาดูกันได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทดสอบในส่วนของ สมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบ นะครับ แล้วก็ดูได้เลยครับเดี๋ยวอธิบายเป็นขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนไปเลย ก็อันนี้ผมล็อกอินอยู่นะครับ เดี๋ยวผม log out ออกก่อน ซึ่งเวลา log out เนี่ยมันก็ ผมทำไว้ แค่ชั่วคราวก่อน คือ เวลาพิมพ์ hotspot แล้วก็ hotspot.de.th เนี่ยเราก็ตามด้วย hotspot เนี่ยมันจะ redirect ไปหน้า ของ MikroTik ให้นะครับ ก็ log out ออกปกติ ซึ่งเมื่อกี้มันเข้ามาให้เลยเนี่ยก็คือ เวลาล็อกอินครั้งแรกเนี่ยมันจะจำไว้ครับ ก็เผื่อ user ไม่อยากใส่รหัสหลายรอบก็เข้ามาหน้านี้ก็จะได้เข้าได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสมัครให้ดูนะครับว่าเป็นขั้นเป็นตอนไปเลย อธิบายไปทีละขั้นตอน ก็ในส่วนของหน้า interface นะครับ โดยอันนี้จะเป็นหน้า default นะครับ ก็คือเป็นหน้าหลักที่ทุกคนต้องใช้หรือว่ามีบางท่านถามว่าแล้วอย่างนี้ ผมต้องการจะเปลี่ยนของตัวเองได้ไหม คือต้องการเพจของตัวเองเลยก็ได้ครับ ระบบมีให้อยู่แล้ว มันต้องมีอยู่แล้วไม่มีไม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องทำในส่วนของหน้าของผู้ใช้หน้าของเจ้าของกิจการเองนะครับ ก็เดี๋ยวมีในส่วนแต่ว่านี่จะเป็นหน้า default ให้ครับ ก็คือ ใครจะใช้ก็ได้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้ก็แล้วแต่ ส่วน โอเคมาอธิบายเรื่องโปรแกรมกันระบบกันก็ระบบก็มีหน้าตา interface แบบนี้นะครับ ก็มีในส่วนของ มีแอดมินนะครับไว้ติดต่อ แล้วก็ชำระเงินในพวกนี้เดี๋ยว ผมยังไม่ได้ทำพวกเพิ่มเติมนะครับ คือตัวนี้อยู่ในช่วงทดสอบก็เดี๋ยวค่อยทำเพิ่มเติมไปก็ได้ ก็มาดูในการตรวจสอบ ก็เป็นผู้ใช้จริงก็จะดูในการตรวจสอบโปรโมชั่นกันนะครับว่า มีรายการอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสมัครไปตามราคานี้เดี๋ยวผมจะสมัคร20 บาท 10 ชั่วโมงให้ดูแล้วกันนะครับผม ก็สมมติว่า user ไม่มี password อะไรก็เลยก็สมัครสมาชิก แล้วก็ในส่วนนี้นะครับที่มีว่า True Money PayPal กับ Top Up 7-Eleven เนี่ย ซึ่ง ทางพวกเราเนี่ยกำลังมองว่า ถ้าเพิ่มในส่วนของการชำระเงินให้มันเยอะขึ้นเนี่ย มันจะ ช่วย ช่องทางในการชำระเงินของผู้ใช้ได้สะดวกสบายขึ้นครับจะเพิ่มช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีบัตร credit card หรือ Mastercard และพวกนี้ครับก็จะเข้าใช้ PayPal มันจะสะดวกกว่า ก็ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยตัวนี้เป็นจุดเด่นนะครับผมก็คือ Top Up ของ 7-Eleven นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เก็บอุบไว้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวว่า ดำเนินเรื่องเรียบร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวได้ใช้กันแน่นอน ก็เดี๋ยวสมัครในส่วนของ True Money ก่อนนะครับ ก็ User ที่ใช้นะครับ User ที่ใช้เนี่ยมันจะวิ่งไปตรวจสอบ ในตัว MikroTik ของท่านนะครับ ว่ามี User ที่ซ้ำไหม อย่างเมื่อกี้ผม ID 404 นะครับผม 404 นี้ มันจะขึ้นกากบาทนะครับ แล้วก็ไม่ให้ไปต่อ กด next ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องกรอก user ใหม่ ก็เดี๋ยวผมใช้อะไร 9 4 ตัวแล้วกัน โอเค นี่ใช้ได้นะครับ ก็กรอกเบอร์มือถือ 0 8 9 แล้วก็รหัส TrueMoney นี่ก็ ถ้า TrueMoney ทั่วไปครับ ซื้อตามเซเว่นได้ หรือว่าเป็นสลิปก็ได้ก็ว่ากันไป 42 ส่วนหน้านี้จะเป็น พวก ยังไงเขาเรียกว่าหน้าเงื่อนไขการใช้งานเดี๋ยวตรงส่วนนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังในภายหลังนะครับ เดี๋ยว อธิบายให้ฟัง ก็I agree ไปครับยอมรับแล้วก็ submit แล้วก็รอนะครับ รอมาตรวจสอบถามว่านานมานานไหม <laughs> ก็ประมาณไม่เกินนาทีครับ ซึ่งตัว TMT Top Up เนี่ย ผมไปเชื่อมกับระบบ ของ TMPay นะครับ ซึ่ง ผมก็ค่อนข้างรู้จักพี่โปรแกรมเมอร์นั้นอยู่นะครับนี่ครับ มาแล้วครับ รหัส True Money ที่ถูกต้องนะครับ แล้วจะถูกส่งเข้าไปที่เบอร์มือถือนะครับ ก็ให้รอมือถืออ่ะโอเคกับผมเบอร์มือถือมาแล้ว มีเสียงไหมครับ ก็ใน SMS เนี่ยจะเขียน ด้วยว่า ของผมเป็น Apartment 404 นะครับ Apartment 404 and Freedom Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตามด้วย user อย่าง user 999 แล้วก็ส่วน password เนี่ย จะมีทั้งหมด 4 ชุด ซึ่งจะถูก random มานะครับ แล้วก็ใช้เข้าได้เลยอย่างผมเนี่ย999 นะครับ แล้วก็อันนี้รหัสผมนะครับ 1 NOS นะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปอันนี้ไปใส่ข้างล่าง โอเคเข้าระบบแล้วนะครับ ส่วนหน้านี้ครับ user ทุกคนต้องลงทะเบียนแน่นอน คือเก็บข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราได้เบอร์โทรที่ถูกต้องที่เขาใช้งานนะครับ ก็ใส่ชื่อไปนะครับ มาประชาชนก็มีการดักสคริปต์นิดหน่อยครับเพราะการเผื่อใส่มั่วนะครับ ส่วนเบอร์มือถือก็ ใส่เบอร์เดิมไปก็ได้ แล้วก็อีเมล ที่อยู่นะครับ ก็ในส่วนนี้ เปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัวก็กรอกไปก่อนนะครับ ส่วนไอ้เปลี่ยนรหัสผ่านเนี่ยใครจะเปลี่ยนก่อน หรือจะเปลี่ยนหลังไงก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน บันทึกข้อมูลก่อน ถ้า user ไม่ใส่ข้อมูลที่ถูกต้องหรือครบถ้วนเนี่ย ระบบจะไม่ให้ใช้งานนะครับ ก็คือจะอยู่ในหน้าแบบเนี้ย หน้าข้อมูลส่วนตัวกับออกจากระบบมีแค่นี้นะครับ หลังจากลงทะเบียนข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มเมนูมาให้ ครับ โอเค แล้วทีนี้ผมมีเงินอยู่ทั้งหมดนะครับ 50 บาทนะครับ ที่ผมเติมไป 50 บาท เติมไป 50 บาทครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะ ยัดเงินเข้าไปอีกรอไปอีก 50 บาทเหมือนกันเพิ่มผมซื้อมา2ใบ ผมหาก่อน ไหนวะ โอเค ก็อันนี้เดี๋ยวเป็นการเติมนะครับ เติมคือ refill นะครับ อันนี้ refill ธรรมดา นี่เป็นการ refill นะครับ คือผมเพิ่มไปอีก 50 บาท ซึ่งในส่วนของเครดิตเนี่ย เครดิตถ้าเป็นหลังร้านสามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มให้ user นั้นได้ เช่นถ้าลูกค้าเขาโทรบอกว่าพี่ผมโอนตังค์ให้พี่แล้วนะ 300 ก็พี่ก็ต้อง add เงินให้เขาอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับเงินก็มาละ100นะครับ ถูกต้องนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยว PayPal เดี๋ยวได้จัดเร็วๆนี้ครับผม ก็นี้ต้องไปเลือกโปรโมชั่นนะครับ เพื่อที่จะเลือกใช้งาน เดี๋ยวผมเลือกเป็น 20 บาท 10 ชั่วโมง ราคา 20 บาทนะครับ โอเค ผมเลือกละ ระบบจะหักเงินไป 20 บาทนะครับ จน user ตังค์หมด หรือว่าเงินไม่พออะไรเงี้ยครับผม อ๋อหมุนนานจังเลย ซึ่งในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดผู้ใช้ตังค์ไม่พอเนี่ย หรือว่าขึ้นมาบอกว่ายอดเงินมีน้อยไปแล้วการซื้อโปรโมชั่นนี้มันจะเด้งไปหน้า เติมเงินให้อัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมออกมาก่อน อย่างเช่นนะครับ ผมมันเมื่อกี้มันหักไปแล้วนะครับ 20 บาท อย่างเช่นผมเลือก 42 วันนะครับ โปรโมชั่นนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บนึงนะครับ แล้วมันจะบอกว่าเงินพอไม่พอนะครับ นี่ครับเงินในกระเป๋าท่านไม่พอซื้อโปรโมชั่นนี้ก็รับเติมเงินแล้วมันจะเด้งไปหน้านี้ให้นะครับ นี่ก็เป็นหน้าโดยรวมนะครับ เมื่อกี้ 20 บาทนะครับ 40 ชั่วโมง นี่ก็ยังไม่มีการใช้งานนะครับ อันนี้ถามว่ามาจากไหนนะครับ มาจากไมโครติกท่านทั้งหมดครับ คือถูก sync ข้อมูลมาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ครับ ก็ถ้าท่านอยากตรวจสอบเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาครับในส่วน โอเคข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ เพราะว่าจะใส่ได้แค่ครั้งเดียว ถ้าใครให้ user ใช้ก็บอกด้วยนะครับบอกว่าถ้ามีการแก้ไขข้อมูลเนี่ย มันจะยากในช่วงหลังๆถ้าเกิดเขาอยากจะหลอกเราอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็เก็บทีเดียวไปเลย นี่จะเป็นรายการนะครับ รายการการเติมเงินของเฉพาะ TrueMoney นะครับ ถ้าเกิดเป็น TrueMoney มี PayPal ด้วยกับเซเว่นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องแยกแท็บออกมานะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ปนกันนะครับ นี่ก็เป็นเติมเงินแล้วก็โปรโมชั่นโอเคครับเดี๋ยวผมใช้งานเลยนะครับ หลังจากใช้งานเนี่ยจะถูก redirect ไป Google ก่อนนะครับผม Google เลยเว็บแรกเลย ซึ่งเป็น default page นะครับ ก็อันนี้เป็นการ present ของ user ครับ เดี๋ยวอีกเพจหลังร้านเนี่ย เดี๋ยวผมไปอีก part นึงแล้วกันครับ เดี๋ยวมันยาว โอเคครับแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ